ที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับได้เปิดบริการฉีดวัคซีนซิโนแวคในเข็มที่หนึ่งและวัคซีนแอสตร้าเซเนกาเข็มที่สองให้กับประชาชนทั้ง สี่สิบสอง ชุมชน กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่อยู่ในตลาดกลุ่มเสี่ยง พร้อมด้วยชาวเกาะล้านบางส่วนนะครับ ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามีประชาชนทั่วไปผู้สูงอายุเดินทางมารับการฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่อง โดยทางโรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับได้มีการจัดสถานที่ให้ประชาชนมารอใช้บริการบริเวณอาคารลานจอดรถชั้นหนึ่งของโรงพยาบาลเมืองพัทยา และจัดระเบียบในการฉีดเพื่อลดความแออัดให้กับประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีน โดยแต่ละวันนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ประจำจุดนะครับจากโรงพยาบาลเมืองพัทยาคอยอำนวยความสะดวกก่อนจะผ่านตามจุดคัดกรองต่างๆที่ทางโรงพยาบาลเมืองพัทยาจัดเตรียมไว้ก่อนจะเข้ารับการฉีดวัคซีน ซึ่งในวันนี้นะครับเป็นการฉีดวัคซีนแบบไขว้ในเข็มที่สอง โดยวัคซีนที่นำมาฉีดให้ประชาชนในวันนี้เป็นวัคซีนแอสตร้าเซเนกาทั้งหมดจำนวนกว่า เจ็ดร้อย คน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประชาชนชาวเมืองพัทยา โดยทางโรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับได้แยกโซนให้ผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนออกจากผู้ป่วยทั่วไปครับ